สวัสดีค่ะ มาเด้อมากินข้าวกับป้าเดือน มีส้มปลาเนาะค่ะเนาะส้มปลานี่ซื้อมา แม่นายให้เงินไปซื้อมาแบ่งกันกิน กับอั่น ปลาแดกบอง ข้าวเหนียวอันนี้อั่น ผักอันนี้ป้าเดือนไปเก็บมาเองป้าเดือนปลูกเองเนาะค่ะเนาะ กับข้าวแม่บ้าน แซ่บๆนำป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทั่วโลก มากดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนไป ขอบคุณหลายๆเพื่อนใหม่มาให้กำลังใจป้าเดือนก็ช้าๆได้พาเล่มงามเด้อค่ะเด้อ ให้สุขภาพแข็งแรงสุขคนทำมาหากินให้เจริญก้าวหน้า เฮ็ดบ่สมพอได้ก็ให้ได้เฮ็ดบ่สมพอรวยก็ให้รวยให้ ย่อยิ่งๆขึ้นไปข้างหน้า ให้กินบ่บกจกบ่ลงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ป้าเดือนทอดปลาสลิดเพิ่นซื้อมา ทอดสามตัวเลยแบ่งไปเพิ่นกินสองตัว ปลาแดกบองเอามาจากลพบุรีแซ่บแซ่บมาจากร้าน แม่นายเพิ่นซื้อมาประจำเนาะค่ะเนาะอันนี้ป้าเดือนบ่ได้เฮ็ดเองดอก ปลานี่ก็ซื้อมาซื้อมาเบิดซุอันซุแนว ป้าเดือนได้นึ่งแต่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเพิ่นก็ซื้อมาเป็นกิโลเพิ่นก็อันนั้นป้าเดือนก็เลยมานึ่ง นึ่งก็แบ่งใส่แอบน้อยไว้เนาะค่ะเนาะไว้ถ้ากิน มื้อนี้ก็อากาศบ่ค่อยร้อนปานใด เป็นหมอกหมอกมัวๆเป็นคือฝนสิตกเนาะค่ะเนาะยามมื้อเช้ามาก็มีหนาวๆแต่ก็ลมแหน่ บ่ค่อยร้อนคือคุมื้อคุมื้อร้อนร้อนร้อนจนแสบผิวหนังเบิด มื้อนี้อากาศ เป็นมัวๆป้าเดือนยังบ่ทันได้ออกไปอั่น ส่องเบิ่งอยู่คาแต่เฮ็ดกับข้าวอยู่เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดกับข้าวกินข้าวกินน้ำซะก่อนจั่งค่อยสิออกไปข้างนอกไปกวาดใบไม้ใบไหล บ่ทันได้ไปออกไปกวาดใบไม้อยู่แต่เช้ามาเฮ็ดกับข้าวเพิ่นกินเพราะว่าแม่นายเพิ่นมาพักอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ เจ้านายใหญ่ป้าเดือนมาพักอยู่อั่น กรุงเทพ ป้าเดือนก็เลยหากับข้าวกับน้ำให้เพิ่นกินก่อน นี่ป้าเดือนกินข้าวแล้วก็สิได้ไปอั่นเฮ็ดเวียกคือกัน เพราะว่าป้าเดือนเป็นแม่บ้านเนาะค่ะเนาะ เป็นแม่บ้านอยู่นำเขาเจ้า อันนี้ส้มปลาเพิ่นซื้อมาเพิ่นว่าเพิ่นกินแซ่บแซ่บ ป้าเดือนน่ะสิอั่นเอาไปอั่นปิ้งใส่อั่นห่ออันนั้นอยู่ห่อใบตองอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นแบ่งมาให้ก็เลยอั่นมาถ่ายให้เบิ่งปลาแดกบอง มีมะเขือมะเขืออันนี้อั่นเป็นมะเขือหางกบคือกัน คนภาคอีสานเขาเจ้ามักซุปกินเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าภาคกลางเขาเจ้าเอิ้นมะเขืออิหยังก็บ่รู้แต่ว่าป้าเดือนรู้อยู่ว่าเป็นมะเขือคางกบ แม่ป้าเดือนพาเอิ้นมาแต่น้อยป้าเดือนก็เลยเอิ้นนำเนาะค่ะเนาะ เขาเอิ้นมะเขือคางกบ นี่ก็ผักบุ้งป้าเดือนปลูกเอง เบิ่งผักเกษตรป้าเดือนปลูกใส่กระถางไว้ไว้ทานยามนั้นไว้ท่าเด็ดกินเนาะค่ะเนาะ เด้อั่นใหญ่แล้วต้นใหญ่เด็ดกินคุมื้อคุมื้อปงนำก็สิบ่ทันอันนี้ก็ได้มาสองสามยอดพอได้มากินคันอันคันมันเกิดหลายๆจั่งซี้เนาะค่ะเนาะยอดหลายๆเราเอามาลวกกินก็ได้ผักเกษตรแซ่บๆแต่ว่าเฮ็ดอิหยังแหน่กินป้าเดือนก็บ่รู้รู้ตั้งแต่ว่าลวกกินได้กับอันกินสดสดมันหมากมันก็แซ่บแซ่บเนาะค่ะเนาะเอิ้นผักเกษตรก็เอิ้นเอิ้นผักกฐินก็เอิ้นเนาะค่ะเนาะนี่ผักบุ้งป้าเดือนก็เอาปลูกไว้กำลังงาม ปลูกใส่ในกระถาง เสียบไว้ในกระถางกำลังได้กินอันนี้เป็นผักบุ้งนาเนาะค่ะเนาะผักบุ้งนามันเลื้อยลงดินก็กำลังเกิดอยู่อยู่ดินก็มียอดงามงามยอดอวบคือหยังกำลังงาม ปลูกเอาไว้อั่นถ้ากินถูกน้ำรดน้ำคุมื้อมันก็ขึ้นไวไวผักบุ้งปลูกง่ายเนาะค่ะเนาะปลูกง่ายกว่าผักแนวอื่นเอาถิ่มไว้ลงดินก็เกิดเอาโลดปลูกง่ายผักบุ้งได้กินไวตั้งแต่สมัยแต่กี้ไปเก็บผักบุ้งหน้าแล้งเนาะค่ะเนาะผักบุ้งแดงอยู่นำนา นำหยังบ่มีน้ำแต่ว่าก็เกิดงามงามเวลาไฟไหม้เฟียงแล้วผักบุ้งมันเกิดนำไร่นาเราก็ไปหาเก็บเนาะผักบุ้งยอดอัวรั่วอยู่เราก็เอามากินเอามาต้มมาแกงมาผัดมาเฮ็ดได้กินเบิดซุแนวเนาะค่ะเนาะผักบุ้งแซ่บอยู่แถวภาคอีสานลงไปทุ่งบ่อึดของอยู่ของกินไปเรียนไปอั่นตอนไปเรียนไปบ้านคือกัน ไปนั่นไปเก็บหอย ลงงมหอยคราวเดียวก็ได้หอยหลายหลายผักบุ้งก็ได้มาเต็มกะตาเกษตรน้ำคือกัน เต็มบ่อึดผัก ไปเรียนไปอุดรมา ไปลงป้าเดือนเคยลงคลิปให้เบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะหอยกาบมีแต่ตัวใหญ่ๆเทิงผักบุ้งเป็นดงอยู่ บ่อื้อผักบ่ได้อั่นซื้อกินจักเม็ดปลอดสารพิษเบิดส่วนซุแนวเนาะค่ะเนาะ ผักอยู่ในอั่นนาเรา อันนี้ก็ปลอดสารพิษป้าเดือนเอามาปลูกเอง ปลูกไว้กิน ลางเทื่อก็เก็บได้หลายอยู่ป้าเดือนก็เอามาผัด ผักบุ้งการคั้นส้มได้เด้อค่ะเด้อคันมันเกิดได้หลายก็คั้นส้ม สมัยแต่กี้แม่ป้าเดือนพาอั่นคั้นส้มใส่อั่น หยวกกล้วย ผักบุ้งเนาะค่ะเนาะคั้นส้มใส่หยวกกล้วยนำ ใส่มะเขือนำแซ่บแซ่บ ช่วงหลังนี่บ่ได้เฮ็ดจักเที่ยดอกตั้งแต่พัดพ่อป้าเดือนตายนี้จากเลยบ่ได้เฮ็ดจักเที่ย คั้นส้มผักบุ้งใส่อั่น ใส่มะเขือแล้วก็ใส่อั่นหยวกกล้วย เนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พาเล่มงามเนาะค่ะเนาะให้เจริญก้าวหน้า อยู่ดีสำบายเบิดสุคนเด้อค่ะเด้อเอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ